เล่นจบแล้วมาพูดคุยกันครับสำหรับ Call of Duty Modern Warfare สาม ในโหมดของเนื้อเรื่องครับ เพิ่งจะเล่นจบกันไปเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่จบไวพอสมควรนะครับ ผมเล่นใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็พูดไปก่อนสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่ามีการ spoil ในส่วนของตัวเนื้อเรื่องแน่นอนนะครับ ใครที่ยังไม่เล่นหรือว่าใครที่ยังไม่ดูเนื้อเรื่องเนี่ยก็แนะนำให้ไปเล่นหรือว่าไปดูมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมานั่งคุยกันในคลิปนี้ย้ำไว้แล้วครับว่ามี spoil ถ้าไม่อยากโดน spoil ผมแนะนำปิดคลิปนี้เลยครับ และก่อนจะไปดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และทาง Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Call of Duty Warzone ด้วยนะครับ มีทั้ง สอง แบบครับ ทั้งใช้ ยู ไอ ดี หรือว่าใช้แบบ ไอ ดี Pass นะครับสะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับ อีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนต่างรอคอยกัน โดยเฉพาะผม ผมก็เป็นอีกคนที่รอคอยนะ อยากเล่นโหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งในภาคที่แล้วเนี่ย Modern Warfare สอง ทำมาได้ดีมาก สนุกสนานมาก ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าในภาคนี้ เปลี่ยน gameplay ไปเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะพูดเรื่องแรกเลยอ่ะเรื่องแรกครับที่อยากจะพูดกัน เมื่อกี้พูดมาแล้ว gameplay นั่นเองครับ gameplay ในภาคนี้เปลี่ยนรูปแบบการเล่นจากการเล่าเรื่องเป็นแบบเส้นตรง แม้ว่าในภาคที่แล้วจะมีการแบ่งตรงนู้นตรงนี้มีการคำตอบมีอะไรบ้าง แต่ในภาคนี้ทุกอย่างที่มีในภาคที่แล้วหายหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม การพูดคุยกับตัวละครนะครับ เพื่อแบบสร้างเรื่องราวต่างๆ และต้องจำรายละเอียดหลาย ๆ อย่างในเกมเพื่อที่จะเอามาตอบคำถามกับตัวละครเพื่อให้ส่งผลต่อเนื้อเรื่องไม่ได้ส่งผลหรอกมันเรียกว่าให้ดำเนินเรื่องต่อไปได้โดยที่ไม่ผิดพลาด ระบบนี้เป็นอีกหนึ่งระบบที่ผมชอบมากในภาคที่แล้วครับ แต่ว่าภาคนี้มีนะมีมาให้ฉากหนึ่งแค่นั้นเลย แล้วก็ไม่มีอีกเลยนะครับตอนแรกก็ลุ้นนะว่าจะมีฉากแบบนี้ไหมซึ่งไม่มีแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งสิ่งที่น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าผมคิดว่าภาคที่แล้วอะระบบเนี้ยทำให้เกมมันสนุกและตื่นเต้นขึ้นมากๆนะซึ่งเสียดายภาคนี้เอาออกไปแล้วครับใส่มาใส่มาใส่มานึง <laughs> นั่นแค่ระบบยิบย่อย ระบบ gameplay จริงๆที่ผมบอกปกติเอ่อ Call of Duty เนี่ยจะดำเนินเนื้อเรื่องแบบเป็นเส้นตรงเป็นหลักนะคือจะให้เดินไปนี่ทำอันนี้ยิงอันนี้ ยึดตรงนี้ รอตรงนี้กันตรงนี้แล้วก็ผ่านใช่ไหมแต่ในภาคนี้ครับ การเล่นเนี่ยถ้าใครที่เล่นในส่วนของ Call of Duty Warzone เอ่อ สองจุดศูนย์ ในภาคที่แล้วมาก่อน หรือว่าเล่นในส่วนของโหมด ดี เอ็ม ซี โหมดอะไรต่างๆเนี่ยหรือใครที่เป็นคนที่เล่นมาก่อนที่เป็นเอ่อโหมดฟรีเนาะไม่ใช่โหมดที่มันเป็น multiplayer เนี่ยผมบอกเลยว่าการมาเล่น Call of Duty Modern Warfare สาม ในครั้งนี้นะโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ผมเล่น Warzone หรือเปล่าวะ เอ๊ะ นี่ผมเล่น ดี เอ็ม ซี หรือเปล่าวะ เพราะโหมดการเล่นอ่ะมันคือ feeling Warzone ดี เอ็ม ซี มากๆครับ เรียกว่าเป็น ดี เอ็ม ซี ค่อนข้างจะ มากกว่าด้วยซ้ำนะครับด้วยการที่หลายๆภารกิจเนี่ยเราจะต้องลงไปใน map map หนึ่งที่มีความใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งใน map เนี่ยก็จะมี Objective ที่เราจะต้องไปจัดการ ซึ่งแต่ละ map ก็จะมี Objective ที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำลายเครื่องบิน การติด tracker การทำนู่นทำนี่ ซึ่งถ้ามันมีแค่นั้นอ่ะก็โอเค แต่ไม่ใช่ครับ คุณจะต้องไปฟาร์มของฟังไม่ผิดครับ คุณจะต้องไปฟาร์มของจริงๆ เพราะว่าของที่มีมาให้ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าปืนมันจะยังไม่ดีมากหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องไปหาในส่วนของอุปกรณ์ gadget killstreak อะไรแบบนี้เพื่อมาใช้ในการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณนะครับหรือว่าแม้แต่ชุดเกราะของเรานะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยบางบางบางด่านเนี่ยจะไม่มีเกราะให้เลยนะคือเราต้องไปหาเกราะเองแล้วก็บางด่านมีมาให้เกราะหนึ่งอันซึ่งเราจะเพิ่มเกราะยังไงต้องไปฟาร์มและไปหาของใน map นั้นนะครับก็คือต้องสำรวจพื้นที่ต่างๆเพื่อหาของหาชุดเกราะหาเสบียงมาเติมก็คือเป็นโหมดที่เรียกได้ว่าเป็นโหมดเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่ไหมเรียกว่าแปลกใหม่แล้วกันแต่ก็แปลกจนเกินไป รู้สึกว่าเล่นปกติ Call of Duty เราจะไม่ได้เล่นแบบนี้กันเนาะคือจะแบบเฮ้ยเดินเป็นเส้นตรงมีเติมกระสุนบ้างมีอะไรตรงนี้คือของเราจะพร้อมอยู่แล้วแค่ว่าจะต้องยิงหรือว่าต่อสู้ให้ผ่านไปแต่รอบนี้ไม่ใช่กลายเป็นว่าเราจะต้องไปหาของเพื่อให้เก่งเพื่อให้ปืนเทพเพื่อให้ปืนดีอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แต่ถามว่า น่าสนใจไหมมันก็น่าสนใจในรูปแบบหนึ่งคือเอาข้อดีก่อนผมอยากพูดถึงข้อดีข้อดีของไอ้โหมดเนี้ยไอ้เล่นแบบเนี้ยก็คือจะทำให้คุณเนี่ยเล่นในแต่ละรอบเนี่ยอาจจะเล่นได้นานขึ้นหรือว่าใช้เวลาในการอยู่ใน map นั้นนานขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณจะต้องสำรวจทุกจุดเดินทุกซอกเดินทุกมุมและเกมนี้มันมีตึกใช่ไหมตึกก็มีมีสองสามชั้นอะไรเงี้ยคุณจะต้องเดินดูหมด นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อดีที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยู่กับโหมดเนื้อเรื่องได้นานมากขึ้นและอยู่ในแต่ละด่านได้นานมากขึ้นด้วยเพราะว่าบางทีเราเล่นเนื้อเรื่องอ่ะเราก็จะแบบเหมือนแบบเออเดินเดินตรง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 ให้มันผ่านไปไม่ใช่อันนี้คือไม่ได้ครับคุณจะต้องหาของก่อนเพราะว่ายิ่งคุณเล่นระดับที่ยากขึ้นซึ่งบอกไว้ก่อนผมเล่นระดับยากประมาณเอ่อ ถ้าเป็น easy normal hard expert เนี่ยผมเล่นประมาณ hard นะครับก็ถือว่ายากนะถ้าเราไม่ฟาร์มของเลยเนี่ยคือหลักๆอ่ะไอ้ฟาร์มอย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอกฟาร์มชุดเกราะคือสิ่งที่สำคัญมากถ้าไม่มีชุดเกราะเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันบางจังหวะคือโดนยิงแป๊บเดียวก็คือตายดังนั้นการมีชุดเกราะในภาคนี้แล้วการที่คุณจะต้องไปฟาร์มเพื่อให้ได้เกราะสามเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับอืมก็เรียกได้ว่าเป็นระบบที่แปลกใหม่แต่ถามว่าถ้าคนไม่ชอบก็รู้สึกว่าทำไมจะต้องไปนั่งฟาร์มด้วยวะเออมันก็ มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียในส่วนของเรื่องเอ่อโหมดนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ว่ารู้สึกยังไงสำหรับ gameplay ในภาคนี้นะเรื่องต่อไปอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนไทยเลยก็ว่าได้อะเกมมีซับภาษาไทยนะครับซับภาษาไทยทั้งเกมซึ่งซับในเกมนี้ผมขอชื่นชมว่าแปลมาได้ถูกต้องแปลมาได้ดีเนี่ยผมให้ราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up up เลยนะคือมันจะมีบางอันเลยที่มันจะแปลแบบแปลกๆบ้างเช่นแบบใช้คำว่าฉันใช้คำว่า เราใช้คำว่าอะไรเงี้ยมันมีบ้างมีบ้างเรื่องปกติครับภาษาไทยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับผมที่รู้สึกว่าเล่นเกมที่มีซับไทยมาผมว่าเกมนี้ซับไทยได้ดีมากๆเลยแล้วก็ซับมาต่อเนื่องไม่มีหลุดไม่มีหายอาจจะมีบางจังหวะที่ซับมาก่อนพูดอะไรแบบนี้เพราะมันเป็นมันเป็นซับมาทั้งประโยคมีบ้างแต่ว่าเล็กน้อยมากๆข้อผิดพลาดของเรื่องซับเรื่องภาษาเนี่ยถือว่าน้อยมากและการแปลถือว่าดีนะครับแปลทุกอย่างดีหมดที่ผมบอกว่ามันมันแปลแล้วเข้าใจคือเล่นแล้วแบบนั่งแบบนั่งนั่งเสพเนื้อเรื่องได้เลยนะครับในส่วนของตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ดีเนาะผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนที่อาจจะนึกว่าเฮ้ยภาษาไทยดีไหมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าดีอันนี้น่าอันนี้คุ้มค่าน่าซื้อมากนะครับผมในส่วนเรื่องภาษานะระบบการต่อสู้ระบบการยิงปืนในภาคนี้คือถ้าคุณเป็นคนเล่น Call of Duty Modern Warfare สอง หรือภาคที่แล้วเนี่ยผมว่าคุณจะเล่นภาคนี้ได้ไม่ยากเลยก็คือแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะถ้าพูดกันตรงๆว่าไม่ได้แทบไม่ได้ต่างกันเลยคือถ้าคุณมีในส่วนของพื้นฐานภาคภาคที่แล้วอยู่แล้วอ่ะคุณเล่นภาคนี้สบายมากเพราะทุกอย่างในภาคที่แล้วก็มาในนี้เกือบหมดหรือว่าใครที่เล่น beta อย่างผมเล่น beta เนี่ยก็รู้เรื่องหมดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการยิงการสไลด์การกระโดดอะไรต่างๆซึ่งภาคนี้ก็ movement ก็ไวขึ้นนะครับการเคลื่อนที่ก็ไวขึ้นแต่ก็เน้นในส่วนของการปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยเยอะภาคนี้เยอะมากปีนป่ายสำรวจอะไรแบบนี้เยอะมากการยิงปืนปืนแต่ละกระบอกมีเยอะเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปืนภาคที่แล้วด้วยแล้วก็ปืนในภาคภาคนี้ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าผมเชื่อว่าต่อให้คุณหาปืนมาเยอะแค่ไหนนะผมเชื่อว่าคุณใช้ไม่กี่กระบอกหรอกครับโดยเฉพาะเก็บเสียงอันนี้ต้องมีแน่นอนหนึ่งกระบอกเพราะว่าถ้าคุณไม่มีเนี่ยลำบากมากเพราะว่าการที่คุณจะไป take down นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า map บาง map เนี่ย มันกว้างบ้างมันแคบบ้าง ซึ่งการที่เดินเข้าไปประชิดบางที bot มันหันมาแล้วก็โดนฆ่าตายดังนั้นปืนเก็บเสียงคือโนหนึ่งจริงๆถ้าคุณไม่เจอตัวใส่เกราะ ผมบอกเลยว่าขอแค่คุณยิงแม่นเข้าหัวปืนพกเก็บเสียงในภาคนี้ในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย โอ พี มากนัดเดียวนอนนัดเดียวนอนนัดเดียวนอนคือเดินแบบยิงเป็นจอห์นวิกเลยผมบอกเลย <laughs> จริงเป็นปืนพกภาคนี้น่ากลัวมากปืนพกเก็บเสียงหรือปืนเก็บเสียงต่างๆนัดเดียวตายนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับความยากด้วยหรือเปล่านะแต่ถ้าขอแค่คุณยิงยิงโดนหัว ถ้าศัตรูแบบไม่ได้มีเกราะนะตายเลยนะครับอืมเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงเรื่องภาพนะครับภาพในภาคนี้ก็จะตัดแบ่งกันอย่างชัดเจนนะครับในส่วน gameplay แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่อง cinematic ก็คือจะแบ่งกันอย่างชัดเจนคือใน cinematic ผมไม่อยากพูดถึงอยู่แล้วเพราะมันสวยอยู่แล้วมันด้วยความที่ยุคนี้เนาะมันจะเป็น motion capture แล้วครับทุกอย่างก็จะเป็นเอ่อเป็นภาพคนแสดงแล้วก็มาทำให้เป็นภาพเกมถูกต้องใช่ไหมผมผมเข้าใจถูกเนาะเออแต่ว่าในตัวส่วนของ gameplay เนี่ย ผมไม่ได้ปรับภาพสูงสุดบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับคอมผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็ปรับภาพได้ประมาณสักกลางๆค่อนไปทางสูงนะครับอืมก็ถือว่าโอเคภาพถือว่าไม่ได้แตกต่างจากภาคที่แล้วมากขนาดนั้นนะครับแต่คือมันมันเป็นหมดเรื่องในส่วนของแสงในส่วนของ เอ่อความอลังการของฉากเนี่ยมันสวยกว่าตัวเกมหลักอยู่แล้ว ตัวเกมเอ่อ Warzone หรือว่าตัวเกมในส่วนของ ดี เอ็ม ซี Multiplayer เนี่ยมันสวยกว่าอยู่แล้ว เพราะว่า map มันจะใหญ่กว่าใช่ไหมแล้วก็แสงสีมันจะทำได้เยอะกว่าเพราะว่ามีผู้เล่นคือเราคนเดียว มันก็ลดอาการ lag อะไรเงี้ยไปเยอะ ซึ่ง เอฟ พี เอส ที่ผมเห็นเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่ตกเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับภาคที่แล้วนะ ถ้าเทียบกับภาคสองเนี่ยผมว่า เอฟ พี เอส ใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ แม้ว่าในบางฉากอาจจะมีบางฉากบ้างที่มันจะตกๆ เช่นแบบฉากที่มีเอฟเฟกต์ไฟเยอะๆ ฉากหิมะ ฉากเขื่อนเนี่ย อันนี้ก็เอฟเฟกต์เยอะมากนะครับ โอ้โหน้ำไหลนี่บอกเลยว่ากระตุกเลย บางจังหวะนะแต่แต่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะบางบางบางจังหวะก็มีเฟรมร่วงบ้างเหลือ ห้าสิบ นิดๆ แต่ถามว่ามันแย่ไหมก็พอรับได้แล้วกันนะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ในส่วนของภาพเนี่ยผมคิดว่าถ้าคอมผมแรงกว่านี้น่าจะสวยได้กว่านี้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าตอนนี้สวยไหมก็โอเค ถือว่าสวยแหละ ในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องมันสวยอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเรื่องภาพผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เล่นชิวๆครับ เรื่องสำคัญครับเนื้อเรื่องครับ อืม เนื้อเรื่องในภาคนี้ ถ้าพูดตรงๆนะครับ ก็ถือว่าเล่าเรื่องได้ดี มี Impact มากๆในหลายๆฉากนะครับ ก็เล่าทั้งฝั่งตัวดีนะครับ แล้วก็ฝั่งตัวร้าย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของทางกัปตันไพรส์แล้วก็ฝั่งของทางมาคารอฟนะครับ เอ่อ ก็เป็นตัวร้ายในภาคนี้เนาะ ซึ่งเราก็จะได้เล่นหมดเลยนะครับ เล่นเกือบทุกตัวละครในเกมเลยก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่เอ่อฉากที่หนึ่งยันฉากสุดท้ายเนี่ย ทุกฉากเราจะเล่นตัวละครที่แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ ก็จะมีเดี๋ยวเล่นโซฟบ้าง เดี๋ยวเล่นกัปตันไพรส์บ้าง เดี๋ยวเล่นโกสบ้าง เดี๋ยวเล่นฟาร่าบ้าง คือเล่นเยอะมาก เล่นเยอะจริง ซึ่งแต่ละคนก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่ในภาคนี้มี stealth เยอะ stealth เยอะมาก เยอะแบบเกือบทุกด่านเลย คือถ้าคุณ stealth เก่ง เกมนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ โหมดเอ่อโหมดแคมเปญตอบโจทย์มาก เพราะถ้าคุณ stealth เก่ง มันจะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ เล่นแบบเดินกระสุนแทบจะไม่ต้องยิงอ่ะ ยิงไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสิบ นัดก็คือเก็บได้หมดทีมแล้ว เออ เก็บได้หมดเกมแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกด่านจะ stealth ได้นะ บางด่านก็จำเป็นต้องปะทะ ก็คือคุณต้องปะทะนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย เท่าที่เล่นมาจนจบนะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคนะ แต่ละด่านดี ซึ่งด่านที่แบบเป็นดวงใจผมเลยนะ คือด่านที่ย้อนย้อนอดีต ย้อนอดีต ย้อนวันวาน ย้อนแบบ ย้อนไปว่าทำไมถึงไม่ฆ่ามาคารอฟนะครับ ที่ในส่วนของเป็นฉากที่ลุย เอ่อ ในส่วนของกัปตันไพรส์แล้วก็โซฟลุยกันไปในส่วนของ เอ่อ สนามกีฬา เป็นอีกหนึ่งฉากที่ผมว่ากดดันมาก กดดันแบบ คือด้วยความที่ในส่วน อ่ะ ผมขอเปรยๆในเรื่องนิดนึงนะครับ มันก็ spoil แล้วล่ะ แต่ก็ลองไปลองไปเล่นกันได้นะครับ หรือลองไปดูกันได้นะครับ ก็ในส่วนของตัวเนื้อเรื่องตอนนี้เราจะไปบุกในส่วนของสนามกีฬานะครับ บุกสนามกีฬาเพราะว่าไอตัวร้ายเนี่ยจะไประเบิดที่นั่น จะไปทำลายที่นั่น บุกที่นั่น เราก็ต้องไปบุก ซึ่งตอนนั้นน่ะ คนยังอยู่ใช่ไหม แล้วคนก็วิ่งหนีและไอ้ตำรวจในที่อยู่ตอนนั้นน่ะ ไม่ใช่ตำรวจของฝั่งคนดีเว้ย มันคือตำรวจของฝั่งมาคารอฟที่ปลอมตัวมา มันก็ยิงคนอะไรแบบนี้ ซึ่งในแต่ละฉากอ่ะ เราจะได้แบบยิงกับตำรวจที่มีคนวิ่งผ่าน ซึ่งคือในเกมเราอาจจะยิงพลาดได้เว้ย แต่แบบความรู้สึกเรารู้สึกว่าเราไม่อยากยิงอ่ะ คือคนวิ่ง คนที่วิ่งผ่านคือประชาชนวิ่งมาหาเรา แล้วเราต้องยิงอ่ะ เราต้องยิงศัตรูที่อยู่ข้างหลังเขาอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบกดดันนะ เป็นอีกหนึ่งด่านที่ผมชอบที่สุด คือมันกดดันจริงๆ หลายๆจังหวะ แล้วก็โอ้โห การยิงการต่อสู้เนี่ยสนุกด่านนั้นคือสนุกมากยิงแต่ละนัดนี่คือมันคือชีวิตคนอ่ะเออเล่นในเกมมันคือชีวิตคนอ่ะอินจัดเลยไหมล่ะ <laughs> มันคือชีวิตคนดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่ผมว่าสนุก สนุกที่สุดละนะผมชอบถ้าแบบประทับใจด่านไหนผมว่าด่านนั้นนะผมประทับใจที่สุดละนะฮะและในเรื่องตอนจบอันนี้ spoil จัดๆเลยนะครับที่เราได้เห็นกันว่ามีคนมีคนตุยไปหนึ่งคนนะครับก็อืมก็เห็นเขาว่าน่าน่าจะน่าจะน่าจะเรียบร้อยนะครับเท่าที่ดูเพราะว่าเป็นฉากที่ยิงเต็มเต็มกระบาลเลยนะครับไม่น่ารอดนะแต่ว่าก็มีการพิมพ์นู่นนี่นั่นในในตอนจบนะครับก็ก็ยัง confirm ไม่ได้แต่สำหรับผมผมคิดว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนจบที่เป็นการโรยผงกระดูกใช่ไหมโรยเถ้าเถ้ากระดูกไปก็จบแบบนี้เลยจบแบบ what อ้าวแล้วมาคารอฟไม่ตายเหรอเออมาคารอฟเหมือนยังแบบ มาคารอฟแทบจะยังไม่ได้ปะทะกับทาง กับทาง Task Force ตรงๆเลยนะยังแบบอะไรอ่ะยังไม่ทันทำอะไรเลยก็จบแล้วเออก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่จบแบบค้างคามากด้วยความที่ผมว่ามันมีเวลาพัฒนาแค่ปีเดียวด้วยแหละครับก็เลยแบบอาจจะยังไม่เยอะมากแถมเนื้อเรื่องที่จบไวไหมไวมากนะผมคิดว่าถ้าผมเล่นระดับที่ ง่ายขึ้นไปอีกอ่ะ แล้วรู้จังหวะรู้แกวหมดแล้วอ่ะถ้าไม่นับต้องดู cinematic นะผมว่าเล่น gameplay จริงๆประมาณสามชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งก็จบละนะครับถ้าไม่นับที่แบบต้องนั่งดู cinematic นะ จบไวเล่าเรื่องไวแป๊บเดียวจบไวคือเล่าเรื่องอ่ะ ยังใช้เวลาไม่เยอะเท่าที่เราจะต้องไปเล่นในด่านด่านหนึ่งเลยนะผมผมกล้าพูดเลยอย่างด่านที่แบบเล่นเยอะๆเล่นนานๆจริงก็อย่างแบบหลายด่านแล้วแล้วแล้วแต่เราเล่นด้วยบางด่านก็ฟาร์มเยอะบางด่านก็ฟาร์มน้อยซึ่ง gameplay ในแต่ละด่านอ่ะใช้เวลาพอสมควรนะเพราะว่าถ้าเราหาของจนครบจริงๆเราหาชุดเกราะครบจริงๆมันก็จะใช้เวลานานซึ่งการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ cinematic เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในในเกมมันก็จะมีบทพูดที่ขึ้นมาตลอดนะก็ก็มีพูดกันมีมีการแจ้งกันมีการอะไรกันก็ถือว่าดีนะครับอย่างตอนฉากจบเราก็จะได้เห็นว่าเป็นการกู้ระเบิดนะครับเพื่อไม่เป็นเพื่อไม่ให้ระเบิดในส่วนของรถไฟก็ผมก็หลายรอบเหมือนกันตายตายหลายรอบเหมือนกันนะครับก็อ่านไม่ทันบ้างไปนู่นไปนี่บ้างซึ่งมันก็ตื่นเต้นนะตอนจบก็ยังเป็นฉากไคลไคลแม็กซ์แล้ววันเราเรียกว่าเป็นฉากไคลแม็กซ์ของเอ่อ Call of Duty ซีรีส์ Call of Duty จะมีฉากไคลแม็กซ์ตอนจบอยู่แล้วซึ่งฉากไคลแม็กซ์รอบนี้ผมคิดว่า Impact มันอาจจะไม่เยอะมากด้วยความที่ มันมันไม่ได้ทำกันสองคนเข้าใจว่ามันมันมันทำด้วยต้องยิงด้วยต้องอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันก็ ตื่นเต้นพอสมควรแต่ถามว่ามัน Impact ขนาดนั้นไหมมันมันไม่ได้ Impact มากเพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับใครเข้าใจว่ามันไม่ได้ต่อสู้กับคนมันไม่ได้เฮ้ยกำลังจะฆ่ามาคารอฟหรือกำลังจะอะไรมันกลายเป็นว่าเราจะต้องแก้ระเบิดซึ่งมันก็ มันก็น่ามันก็ตื่นเต้นแหละแต่ก็สำหรับผมคิดว่าภาคก่อนอาจจะยังตื่นเต้นกว่านี้เพราะว่ามันเป็นฉากที่ต้องระเบิดใช่ไหมภาคที่เราจำไม่ได้ละที่ต้องแบบวิ่งไปวิ่งมาแก้ระเบิดเดินหนีนู่นนะซึ่งภาคนั้นจะกดดันมากแต่ภาคนี้ผมว่ายังไม่ขนาดนั้นแล้วกันซึ่งสำหรับผมอ่ะภาคเนี้ยถ้าพูดตรงๆนะการเล่าเนื้อเรื่องอ่ะมันเป็นเหมือน Call of Duty Modern Warfare สอง จุดห้า มันเป็นโหมด สองจุดห้า มากกว่า มันมันไม่ได้ สาม ที่แบบว่าเป็นบทสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดอ่ะเข้าใจปะคือในภาค สาม ที่เป็นตัว original มันยังจะสรุปเนื้อเรื่องนี่เยอะกว่านี้ แต่นี่คือมันตัดตอนนู่นนี่นั่นหายไปเยอะมากทำให้แบบเออมันมันรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยนะถ้ายาวกว่านี้มี map มีโหมดไม่ได้ map ดิมีในส่วนของเอ่อแผนที่เล่นอีกสัก สี่ห้า แผนที่หรือสัก หก ประมาณให้มันถึงสัก ยี่สิบอ่ะผมว่าน่าจะเดือดกว่านี้สัก เจ็ดแปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยน่าจะโอเคแต่ก็อ่ะเข้าใจได้นะครับเพราะว่าสำหรับผมคิดว่าเวลาพัฒนาประมาณ หนึ่ง ปีก็ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสรุปกันรวมๆครับตั้งแต่เล่นมาในส่วน Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับหลายๆอย่างที่ผมพูดไปก็คือสิ่งที่ผมเล่นมาแล้วผมก็มาพูดคุยกันว่ารู้สึกยังไง happy ไหมอะไรต่างๆนะโดยส่วนตัวถ้าแบบให้เป็นคะแนนนะผมว่าผมให้สักแปดเต็มสิบแล้วกันนะครับเรื่อง gameplay เรื่องเล่าเรื่องเรื่องภาพผมโอเคผมชอบแล้วก็เรื่องเอ่อการฟาร์มของอะไรแบบนี้ผมก็ก็เป็น feeling แบบใหม่แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าสั้นไปหน่อยนะครับแต่ Impact ผมชอบนะ Impact ตอนหลังอะไรต่างๆที่เราได้เห็นกันคือสนุกมาก sound ดีเอฟเฟกดีนะครับแม้ว่าจะสั้นเนี่ยเรื่องสั้นเนี่ยน่าจะสำคัญสุดและสั้นจริงนะเรื่องสั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันสั้นไปหน่อยไหมแป๊บเดียวจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทันแบบ ยังไม่ทันแบบตื่นเต้นเร้าใจอ้าวจบแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเกมที่ผมว่าสนุกดีนะใครที่เป็นในส่วนของสาย Call of Duty นะครับภาคนี้ก็เป็นภาคที่ไม่ควรพลาดนะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งซับไทยผมเน้นมากซับไทยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากคือถ้าเราสนับสนุนเนี่ยก็จะได้มีซับไทยมาต่อในภาคต่อๆไปนะครับซึ่งผมคิดว่าเราซื้อแล้วยังไงในส่วนของทั้ง Warzone ในส่วนของทั้ง ดี เอ็ม ซี หรือโหมดต่างๆในอนาคตที่เป็นโหมดเล่นฟรีอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าในส่วนของคนที่มี multiplayer เนาะก็จะเล่นพวกนี้ได้สบายอยู่แล้วนะครับก็จะได้ปืนก่อนอะไรก่อนด้วยเพราะว่ามันมีโหมดให้เล่นแยกกันซึ่งผมแนะนำก็ซื้อนะครับนะครับใครที่อยากลองเล่นตอนนี้นะครับก็จะเป็น Early Access อยู่จัดมาได้เลยตัว Vault Edition บอกเลยว่าสนุกมากนะครับลองไปเล่นกันดูยิ่งเล่นยากๆเนี่ยยิ่งมีความท้าทายมากๆนะครับสำหรับ Call of Duty Modern Warfare สาม ครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับก็พูดคุยกันนะครับหลังเล่นจบ ก็โดยส่วนตัวสนุกชอบอืมยังไงก็เล่นแล้วก็ happy เพราะว่ายังอินอยู่ยังเล่นแล้วยังอินอยู่แล้วยิ่งเป็นภาษาไทยยังไงก็อินครับฉากต่างๆมีความกดดันเยอะขึ้นนะครับในหลายๆฉากนะครับแต่บางฉากก็จะแบบเอ้าจบแล้วเหรออะไรอย่างนี้ก็มีนะซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าโดยรวมดีครับน่าซื้อนะครับสำหรับผมเอ่อพี่ที่เป็นแฟนเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ยเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดละกันนะครับผมโอเคนี่มันนี่ละกันหากมีข้อมูลใดพูดผิดพลาดไปขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่ผมพูดไปเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับเออคนอื่นมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้เช่นครับ สวัสดีครับ